แพนด้า มีคนขออุ้มพี่ด้าน่ะ ให้อุ้มปะ ไม่ให้ ให้อุ้มหน่อยได้ไหม ฮะ อุ๊ย พี่ด้าไม่ให้อุ้มนะคะทุกคน เขาบอกพี่ด้าน่าอุ้มจังเลย น่ารักจังเลย ขออุ้มหน่อย ได้ไหม อุ้ยไม่ให้ อ๋อ พี่ด้าให้แม่อุ้มคนเดียวเหรอลูกนะ อ๋อ พี่ด้าให้แม่อุ้มคนเดียว อุ้ยห่วงตัวจังเลยพ่อเนื้อทอง เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วทำไมมันนอนอุ้งมุ้งอยู่ข้างล่างอะลูก ให้ใครอุ้มก็ไม่ให้อุ้ม ให้แม่อุ้มคนเดียวกะงั้นแม่อุ้มไปกินหญ้าเนาะ ไป ไปเปล่า อ่ะ เราไม่อยากออกเหรอวันเนี้ย อันนี้อารมณ์ไม่ดีเหรอลูก เหรอ เออ อารมณ์ไม่ดีครับ ไม่ให้ใครอุ้มหรอก อ้าว ก๋วยจั๊บ โอเค โอเค ไปแล้ว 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 บ๊ายบาย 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 บาย บ๊ายบาย บาย บายครับ